สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ อ่ะ นักเรียนเรามาดูกันเลยในแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ อ่ะ อยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ ข้อที่หนึ่งคุณครูทำให้ดูไปแล้วนะคะ ในข้อที่หนึ่งเนาะ เรามาดูกันเลย เขาบอกว่าแสดงวิธีหาผลหารนะคะ ในข้อที่สองต่อเลย ที่คุณครูให้นักเรียนไปทำนะคะ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งหก นะคะ หารด้วยสองนะคะ เราก็เปลี่ยน ทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษ อะไร เศษเก้าร้อยสิบหกส่วนด้วย หนึ่งพัน เพราะอันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่ง สามตำแหน่งก็ส่วนเป็น หนึ่งพัน หารด้วยเศษสองส่วนหนึ่งนะคะ เปลี่ยนตรงนี้จากสองตรงนี้นะคะ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษสองส่วนหนึ่ง จากนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวหน้ายังคงเหมือนเดิม แล้วเราก็เอาแม่สองทำไม อ่า เราตัดทอนกันเลย นะคะ เอาแม่สองตัดทอนกันนะคะ อันนี้ตัดทอนเหลือหนึ่งนะคะ อันนี้ได้เท่าไหร่ อ่ะ ได้เท่าไหร่ เรามาดูซิหารแล้ว นะคะ ได้เท่ากับสี่ร้อย ห้าสิบแปดนะคะ ตัดทอนกันแล้วได้สี่ร้อยห้าสิบแปด อันนี้เก้าร้อยสิบหกหารสองได้สี่ร้อย ห้าสิบแปดนะคะ แล้วก็จับ สี่ร้อยห้าสิบแปด ไปคูณกับหนึ่ง หนึ่งพัน คูณกับหนึ่ง ก็จะได้เป็น สี่ร้อยห้าสิบแปด ส่วน หนึ่งพัน นะคะ ก็เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง อ่า สามตำแหน่ง เพราะส่วนเป็น หนึ่งพัน ได้ ศูนย์จุดสี่ห้าแปด ในข้อที่สองนะคะ ตอบ ศูนย์จุดสี่ห้าแปด นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่กันต่อเลย อันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งมีส่วนเป็น หนึ่งร้อย ได้ หนึ่งพันยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย หารด้วยเศษห้าส่วนหนึ่งนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนห้าตัวหลังนี้ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมนะ จากนั้นเราก็เอาแม่ห้าตัวนี้กับ หนึ่งพันยี่สิบห้า มาตัดทอนกัน อ่ะดูนะคะ ห้าหารห้าเหลือหนึ่งนะคะ หนึ่งพันยี่สิบห้าหารห้าได้ ได้สองร้อยห้านะคะ ได้สองร้อยห้าเนาะ ได้สองร้อยห้านะคะ สองร้อยห้าคูณหนึ่งได้สองร้อยห้า หนึ่งร้อยคูณด้วยหนึ่งได้หนึ่งร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ อ่า ก็จะได้เป็นสองร้อยห้าส่วนหนึ่งร้อย เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ส่วนเป็นร้อยได้ สองจุดศูนย์ห้า นะคะ ข้อนี้ตอบ สองจุดศูนย์ห้า นะ ในข้อที่สี่ อ่า เรามาดูหน้าถัดไปเลย ในหน้าที่ แปดสิบ นะคะ ในหน้าที่ แปดสิบ ในข้อที่ห้าเราทำให้ดูไปแล้วข้อคี่นะ ส่วนข้อคู่เรายังไม่ได้ทำให้ดูคือข้อที่หก ข้อที่หก เจ็ดจุดศูนย์สอง หารด้วยหกได้ก็คือทำอยู่ในรูปเศษส่วนได้ เจ็ดร้อยสอง ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ หารด้วยเศษหกส่วนหนึ่ง จากนั้นเป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ แล้วเราก็เอาแม่หกตัดทอนกับ เจ็ดร้อยสอง อ่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบ เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เอาหกหารหกเหลือหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดร้อยสองหารหกได้ ได้หนึ่งร้อยเท่าไหร่ สิบเจ็ด นะคะ เอาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคูณกับหนึ่งได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะหนึ่งร้อยคูณกับหนึ่งได้หนึ่งร้อยนะคะได้เศษหนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยเป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ในข้อที่หกนะคะตอบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ในข้อที่หกนะต่อไปในข้อที่แปดอันนี้ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือมีส่วนเป็นหนึ่งร้อยได้ สามพันสองร้อยสี่ ส่วนหนึ่งร้อยหารด้วยเศษเก้าส่วนหนึ่งนะคะจากนั้น อ่าเก้ากับ สามพันสองร้อยสี่ ตัดทอนกันได้ไหมอ่าตัดทอนกันได้แม่เก้านะคะแม่เก้าตัดทอนได้เก้าหนึ่งเก้านะคะเอา สามพันสองร้อยสี่ หารเก้าได้สามร้อย ห้าสิบหกนะคะสามร้อยห้าสิบหกคูณหนึ่งก็ได้สามร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยคูณหนึ่งได้หนึ่งร้อยได้เศษสามร้อยห้าสิบหก ส่วนหนึ่งร้อยส่วนเป็นหนึ่งร้อยทศนิยมสองตำแหน่งได้ สามจุดห้าหก ข้อนี้ตอบ สามจุดห้าหก ในข้อที่แปดนะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าถัดไปเลยในหน้าแปดสิบเอ็ด นะคะในหน้าแปดสิบเอ็ดเนาะ อ่ะในหน้าแปดสิบเอ็ดข้อที่สิบ นะคะที่ให้นักเรียนทำอันนี้ทศนิยมสามตำแหน่งก็คือมีส่วนเป็นหนึ่งหารได้ สองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งพัน หารด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนหนึ่งจากนั้นเราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจะเห็นว่ามันตัดทอนกันได้ไหมแม่สิบเอ็ดอ่าตัดทอนกันได้นะคะเอาแม่สิบเอ็ดหารเนาะ อ่าสิบเอ็ดหารหนึ่ง สิบเอ็ดหารสิบเอ็ดเหลือหนึ่ง สองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหารสิบเอ็ดได้ สองพัน กับหกสิบเอ็ดนะคะ สองพันหกสิบเอ็ดนะ สองพันหกสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งพัน ทศนิยมกี่ตำแหน่ง สามตำแหน่งนะคะสามตำแหน่งก็คือได้เป็น สองจุดศูนย์หกหนึ่ง ในข้อที่สิบตอบ สองจุดศูนย์หกหนึ่ง นะคะต่อไปในข้อที่สิบสอง ในข้อที่สิบสองข้อสุดท้ายนะคะ ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า นะคะ ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า หารด้วยสี่สิบห้าอันนี้ทศนิยมสามตำแหน่งส่วนเป็น หนึ่งพัน หารด้วยสี่สิบห้านะเศษสามร้อยสิบห้าส่วน หนึ่งพัน หารด้วยเศษสี่สิบห้าส่วนหนึ่งนะคะจากนั้นตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้เศษหนึ่งส่วนสี่สิบห้าจากนั้นเราดูซิสี่สิบห้ากับสามร้อยสิบห้าตัดทอนกันได้ไหมเราจะไล่ตัดทอนทีละห้าก็ได้เพราะมันลงท้ายด้วยห้าเห็นไหมอ่าแต่ครูตัดทอนแล้วครูเอาสี่สิบห้า หารกับ อ่าสามร้อยสิบห้านะคะ หารด้วยสี่สิบห้าได้เจ็ดครั้งนะคะก็จะได้เป็นอะไรอ่ะดูนะบางคนจะตัดทอนแบบนี้ก็ได้ นะนักเรียนเอาห้าหารก่อนก็ได้นะคะ ห้า ห้าหก ห้าหกสามสิบ นะคะ ห้าสาม สิบห้า นะคะอันนี้ได้เก้าแล้วครูก็เอาแม่เก้าหารเก้าหนึ่งเก้า เก้า เก้าเจ็ดหกสิบสามเห็นไหมครูก็เอาเจ็ดคูณกับอะไรคูณกับหนึ่งก็ได้เจ็ด หนึ่งพันคูณกับหนึ่งก็ได้หนึ่งพันได้เศษเจ็ดส่วนหนึ่งพันเศษเจ็ดส่วนหนึ่งพันส่วนเป็นหนึ่งพันทศนิยมกี่ตำแหน่ง อ่าทศนิยมสามตำแหน่งได้ศูนย์จุดเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะข้อนี้ตอบ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ ในข้อที่ สิบสอง ค่ะ โอเค วันนี้คุณครูเฉลยแค่แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งศูนย์ เพียงแค่หนึ่งแบบฝึกหัดเท่านั้นนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจ ทำแบบฝึกหัดและแก้ไขข้อที่ผิดลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอจบการเฉลยแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ